เมื่อน้องเวหาถูกกระแทกอย่างแรง เวหารีบหันหน้ากลับมาเผชิญหน้า ดูเหมือนจะไม่ยอมง่ายๆ ย้อนมารับชมเหตุการณ์บางช่วงบางตอนในช่วงแรกที่ แม่ด้วนได้พาโขลงช้างมาถึงทุ่งกวาง และที่โดดเด่นอย่างมากก็คือการได้เจอกับน้องเวหา นี่คือน้องเวหานะครับเดินกลางถนนอย่างโดดเด่นครับ ในระยะที่ไกลมากจน สามารถตั้งข้อสังเกตได้เลยนะครับว่า เป็นลูกช้างที่โดดเด่นอย่างมาก เดินกลางถนนนั่นก็คือน้องเวหานะครับ นี่ครับ โดดเด่นเหลือเกินครับ ชูงวงเล่นนะครับ เป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ขณะที่ โขลงช้าง นั้น กำลังกินอาหารนะครับกินหญ้าอยู่ริมถนน ที่เห็นซ้ายมือ ก็คือสายฟ้านะครับ แอดมินก็ไปค้นมานะครับหลังจากที่มีคอมเมนต์ถาม นี่ครับน้องสายฟ้านะครับ เดินผ่านน้องเวหาแล้วครับดูว่าจะเดินผ่านยังไงนะครับ เหลือบมองนิดนึงครับแล้วก็แทกไปครับ เวหาถอยกลับมาครับเหมือนจะเล่นครับแล้วก็แทกแต่คราวนี้กระแทกแรงเกินไปครับ มาดูนะครับแรงขนาดไหนนะครับ ถอยกลับมาแล้วครับ นี่ครับ กระแทกซะแรงเลยครับ ไม่จบเท่านั้นครับนึกว่าจะจบแล้วนะครับ ยืนอยู่กลางถนนครับน้องสายฟ้า เวหานั้น หลบเข้าไปอยู่กับแม่ด้วน แล้วก็เดินขึ้นมาครับนี่ครับ ก้าวเท้าขึ้นมาครับ หูกลางมาแล้วครับ สายฟ้ารีบหลบเลยครับสายฟ้าเป็นพี่นะครับตัวใหญ่กว่าด้วย มีเสียงเชียร์ด้วยนะครับ เวหาจ้องใหญ่แล้วครับ รูปร่างเล็กกว่าอายุน้อยกว่านะครับ แต่ดูเหมือน ค่อยๆขยับเข้าหาครับสายฟ้านั้น ค่อยๆถอยนะครับ เวหาเดินเข้าหาครับ นี่ครับลีลาของ ลูกแม่ด้วนครับแม่พังจะต้องยกงวงห้ามแล้วครับ ทำให้สายฟ้าต้องรีบเดินหนีครับ บ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของ น้องเวหาได้เลยนะครับ ต่อไปนี่ในอนาคต ไม่ยอมอะไรง่ายๆแน่นอนครับ จะว่าเหมือนภูผาก็ไม่ผิด หรือว่าจะเหมือน พี่เลี้ยงอย่างน้องสร้อย ก็ถูกอีกครับ สมกับที่แม่ด้วนสรรหาจริงๆครับ หลังจากสายฟ้าเดินไปก็ชูงวงเล่นแล้วครับ นี่คือความน่ารักของน้องเวหานะครับ แล้วก็เดินกลางถนนครับยืนโชว์ครับ สง่างามและแข็งแกร่งตั้งแต่เด็กเลยนะครับดูกล้ามขาครับเป็นมัดๆเลยครับ ที่อยู่ริมสุดด้านซ้ายมือก็คือแม่ด้วนนะครับ เวหาก็ยังยืนอยู่กลางถนนครับ นี่ครับ ไม่ยอมนะครับ งามสง่าแน่นอนครับนี่ครับ ชูงวงเล่นอย่างมีความสุขครับ สมกับการรอคอยครับได้ชมอย่างจุใจนี่จะเป็นตัวแทนของช้างป่ารุ่นต่อไปครับ รับรองว่า ต่อจากรุ่นภูผาก็มีน้องเวหานี่แหละครับ